โอเค ตอนนี้เป็นคลิปที่ค่อนข้างด่วนนิดนึงนะ แล้วก็ผมต้องกอบกราบขออภัยจริงๆ ซึ่ง อ่า ตอนนี้คือ หลังจากคลิปที่แล้วที่ลงไปเมื่อวาน เออ นั่นแหละเมื่อวาน ผมได้บอกไปว่าผมทำการรีเซ็ตเครื่อง อ่า ใช่ไหม แต่ทีเนี้ย ผมพลาดแบบมากมากๆเลย ซึ่งต้องขอกราบขออภัยณที่นี้อย่างสูงเลย ซึ่งมันทำให้ผมแบบ คงต้องเป็นบทเรียนแล้วแหละ คือไฟล์เกมผมหายไปพร้อมเลย ซึ่งบางคนจะถามว่า แล้วพี่พี่ไม่ได้เซฟไฟล์ไว้ที่อื่นเหรอ ไม่ไฟล์มันหายอะไรอย่างงี้ จริงๆผมมีการเซฟไฟล์ไว้แล้ว โดยการผมได้ทำการเอาไฟล์ทุกอย่างของเครื่องผม ลงในคอมไว้หมดแล้ว แต่ทีเนี้ย มันเกิดปัญหาขึ้นที่ว่า ไฟล์ทุกไฟล์ของผมที่ผมได้ย้ายลงคอมนั้นอะ ใช้งานได้ แต่ ไฟล์เกมพวกไฟล์จรวดเนี่ยที่ผมมีทั้งหมดเนี่ย เนี่ยไฟล์เกมทั้งหมดที่ผมมีมันเป็นไฟล์เปล่า เนี่ยเห็นไหมแฟ้มว่างเปล่า ซึ่งหมายความว่าไง คือมันมีตัวตัวแฟ้ม แต่ข้างในแฟ้มเนื้อหาไม่มี นั่นก็แสดงว่าผมไม่สามารถดาว ผมไม่สามารถเอาพวกจรวด มาใช้ได้ ซึ่ง แน่นอนว่ามีผลไหมมีมากๆเลย กับซีรีส์ Galaxy Dragon ตัวของ Galaxy Dragon มีแค่ Galaxy Dragon ตัวยานหาย และ ไฟล์ยานก็ไม่มีด้วย แต่ตัวและตัวสถานีก็หายไปหมดเลย ซึ่งนั่นหมายความว่ายังไง ผมต้องออกแบบ Galaxy Dragon ใหม่หมดทุกหมดทั้งลำเลย ซึ่งยานขนส่งอันนี้ดีอยู่ตรงที่ว่าผมเคยแจกไปแล้ว ซึ่งผมสามารถดาวน์โหลดได้ แต่ในส่วนของตัวยานอะ ผมไม่ได้ทำการแจกว่าไง มันเป็นตัวยานเฉยๆอะ ซึ่งแน่นอนว่าผมต้องการทำการออกแบบใหม่หมดเลย ซึ่งมันก็เป็นความสะเพร่าของผมเองแหละ มันก็โทษใครไม่ได้ล่ะ ซึ่งมันหายทั้งหมดทุกอย่างเลยเนี่ย แต่ดีหน่อยตรงที่ว่าไฟล์ตัวไหนที่ผมเคยแจกทาง YouTube มันสามารถดาวน์โหลดกลับมาได้ แต่ตัวที่ผมไม่เคยแจกไฟล์มันหายหมดเลย มันก็มันก็เป็นบทเรียนของผมเองแหละ ที่ผมไม่ได้ทำการเช็คชื่อไฟล์เช็คอะไรให้ดีก่อน ซึ่งในคอมไฟล์ก็หายเช่นเดียวกัน ก็ สำหรับใครที่ติดตามซีรีส์ Galaxy Dragon ต้องขออภัยจริงๆ ผมจะทำใหม่ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็แล้วกันเนาะ ซึ่งไม่รู้ว่าจะทันวันศุกร์นี้หรือเปล่า ส่วนวันจันทร์นี้ก็ไม่รู้จะได้ลงคลิปไหมด้วยซ้ำ เพราะว่าเวลาว่างผมก็ไม่มีแล้ว คือวันหยุดนี้ผมต้องทำงานทั้งวันทุกวันเลย นั่นก็นะ ก็ก็ความสภาพของตัวเองแหละ ซึ่ง ก็ต้องทำใหม่แล้วนะ เราก็จะมามัวเศร้ามัวอะไรก็ไม่ได้แหละ ถ้าเราไม่เริ่มทำมันก็ไม่มีอะไรคืบหน้าแหละ ถ้างั้นก็ไว้ผมทำเสร็จเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมจะเอามาลงให้โดยเร็วที่สุดนะครับ ซึ่งในการทำที่นี้ก่อนอื่นผมต้องทำการออกแบบก่อน ออกแบบตัวจรวดของ Galaxy Dragon เลย ซึ่ง ตัวยานมี แต่ว่า ตัวสถานีมันหายไปหมดเนี่ย ผมต้องทำใหม่ทั้งหมดลำเลย โอเค ก็ผมต้องก้มหน้าก้มตาทำเลยเนาะ ซึ่ง ผมก็คงจะขอเวลาที่มากขึ้น ก็อาจจะเป็นอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์เลยในการทำ คือผมจะออกแบบให้มันดีกว่าเดิมมากๆ เอาให้ดีกว่าเดิม ให้ดีกว่าแต่ก่อนเลย ไม่น่าพลาดเลย โอเค ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆแหละเนาะ แค่จะมาบอกว่าคลิป อ่า Galaxy Dragon อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างมากเลยเนาะ ก็เดี๋ยวต่อไปผมก็จะถ่ายแบบรวดเดียวเสร็จไปเลยแล้วกัน เพราะว่ามันจะกินเวลามากเกินไปแล้ว ผม ผมตัดคลิป Galaxy Dragon ไป หลายวันแล้ว ไม่ได้ลงมาหลายครั้งแล้ว ซึ่งแน่นอนว่าจะกลับมาลงตามปกติโดยเร็วที่สุด ก็ต้องเดือนนี้แน่ๆ ภายในเดือนนี้แน่ๆแหละอะ ซึ่งสำหรับใครที่ติดตามมาก็ขอขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ขออภัยอย่างสูงเลย อันนี้คือไม่ได้เกิดจากอะไร เกิดจากความสะเพร่าของผมเอง คือเครื่องผมต้อง reset จริงๆแหละ ไม่ reset ไม่ได้ ไม่ไหว มันก็นะ ผมก็ต้องมีอะไรหลายอย่างที่ต้องจัดการเนาะ พวกไฟล์อะไรผมก็หายทั้งหมดเลย อ่า ก็โอเค ก็ คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมาก แค่มาอัปเดตข่าวสารให้รู้เฉยๆว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นเนาะ ก็ โอเค อะไรเนี่ย ไปชู ก็ เดี๋ยวได้เจอกันเร็วๆนี้แน่นอน คลิป หน้า คลิปในวันจันทร์ไม่รู้จะได้ลงไหม แต่ว่าถ้าได้ลงก็จะลงให้เร็วที่สุด จะพยายามลงให้ตามปกติที่สุดแล้วกันนะ ส่วน Galaxy Dragon ถ้าทำทันผมก็จะลงในวันศุกร์นี้ทันที ในวันศุกร์หน้าแหละ แต่ถ้าไม่ทันผมจะพยายามหาคลิปอะไรอย่างอื่นมาให้ดูก่อน ก็ เอาเป็นว่าผมจะพยายามลงให้ตามปกติที่สุดก็แล้วกัน ก็ โอเคเนาะ ก็ดูความสภาพของตัวเองแหละ ก็ อย่างน้อยก็เคยพลาดดีกว่าไม่เคยพลาดนะนะ ก็คิดในแง่ดีเข้าไว้ ก็โอเค ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ก็ไปละ บาย